สบายดีสบายดีมาทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับน้องรัวที่ช่องน้อง Lodjana Longxan แล้วก็
ลีสาลาลองซานเนาะ
ผู้ใดนี่นะ สบายดี
สบายดีเพิ่นเด้
สบายดี
<laughs> บ่เปิดกล้อง
ซื้ออันเด้อก็แนะนำแน่
ซื้อหยัง
ซื้อปลาลาว
มื้อนี้เฮามาหยังนี่นะ
มาเก็บผัก
มาเก็บผัก ตอนนี้เฮามาเก็บผักสะออนบ่อนั่นคอกงัวที่เฮามาถ่ายคลิปตอนนั้นเนาะเห็นผักสะออนหลายๆเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ผักถ่ายสะดวกเนาะ <laughs> หลายขนาดทุกคนป้านลงจากรถไว้จังในรถล่มไหม มารถมันอยู่ในคอกของมันสิมาเจองัวอีกแล้วเนาะงัวพันธุ์บ่แม่นงัวสน เขาจะฟักให้มันมนๆเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเก็บผักกัน เพราะว่า
บ่ได้เอามีดมาวะ
เอามาเอ้ย มามื้อนั้นแล้วเห็นหลายแล้วเป็นตาสะอ่อนเลยเก็บไปซุปเนาะ
อยู่เด้อ
เนี่ยนั่นละบ่ทางนาน่ะ อันนี้ละบ่
เออ
นี่ละบ่เครือมันนะ แม่นหมดแล้วบ่นี่นี่นี่
เออ
นี่เนาะทุกคนผักสะออน บ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นเขาจะเอิ้นผักอีหยังเนาะ ใบมันก็จะเป็นประมาณนี้ บางคนเขาเจ้าจะกินบางคนก็บ่กิน เฮาฮู้นำไผเกาะไผบ้านไม้บ่หน่อย
บ่ฮู้ได้กินมาตั้งแต่โดน
ตะกี้บ่ฮู้ก็ละอันมันมีอยู่อันหน้าอัน
มีอยู่โรงแรม
หน้าฟักในหั่นแล้วก็หน้าอันอยู่โรงแรมหั่น
แต่สิเอาได้เลย
มันมีทางลงก็นั่นนะ
ก็ทางลงอันนั้นเป็นตาฟังดิ
อยู่ลุ่มพุ่น อยู่อันมองครัวหั่นลายนะ
อืมลงมาพี่เด้อ
ปานคอยเด้อ อันนี้มันอยู่แคมเหือนเขาเจ้าอยู่แถวอันบ้านที่น้องรถกับน้องลี่มาถ่ายหั่นแหละ คอยเด้อปานเด้อมื่นพระฤทธราชเด้อ
อืม
ไปไป อึบ <laughs> เขาเจ้าสิบ่ว่าเฮามาลักว่ะ
อันนี้มันยาเนาะคือใบมันอันนี้
หญ้าพันธุ์คืออันนั้นเนาะ
คือใบเตย
เอ้าปานจับกระตานี่ได้นะเออ
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
ซื้อแม่นเอ้ย
ยา
อันเด็ดเด็ดเอายาวๆแล้วนะใบมันก็อันนั้น อันเด้อ น้ำว่ะ
โอ้
อึบ มันอยู่สูงเนาะ
เอาบ่ได้
อยู่แถวครัวหันก็หลายหลาย
เอาไปเก็บที่แถวขวาบ่
อยู่นี่หมดแล้ววะเอาบ่ได้แล้ววะ
เออเอาบ่ได้ดิ
เนี่ยแม่
พูด เป็นคน
เออเป็นน้อง นี่มาด้วยกัน มีน้ำก็
อ๋อนี่เอาที่เนี่ยว่าหน่อยค่ะแล้ว
ติดมือนะ
ไป
เออสมพอเด็กน้อยเขาเจ้ามาเลาะห้าอันนั้นอยู่นี่แหละมันเป็นห้องไปจังซี่เด้
ห้ามเลย
ห้าพักห้านอฮะบ่ไปเก็บอยู่แถวครัวไป อยู่แถวนี้ถ้าเอาบ่ได้เนาะทุกคนมันอยู่สูงอยู่สูงมันเครือมันพามขึ้นไปนะ เฮาสิไปเบิ่งอยู่บ่อนครัวอันแม่น้ำสาร ขึ้นได้บ่ปาน
เดี๋ยวไม่เที่ยว
บ็อกซอรี่อัน
เส้นที่ไปนี่ก็รถขึ้นมาได้
สิ เออ <laughs> ไป ยัง
อ้าวตัวนี้งามจังเลยนี่
เออ เก็บผัก <laughs> สิไปสิเด้อ
ใช่ไหม
เออ เมื่อกี้นี้เฮาไปบ่อนหันเนาะบ่อนตรงหัวหันแม่น มันเอาบ่ได้เนาะมันอยู่สูงเฮาก็เลยว่ามาที่ขัวแม่น้ำสารนี่มันเห็นมันพามเอาอยู่หันแม่อีลานะเอออยู่หันแหละย่านได้รถไล่ได้ เฮาก็เลยมาเอาอยู่บ่อนนี้บ่อนนี้ก็ไล่คือกัน มันจะเป็นยอดงามงามทุกคน ทุกคนเคยกินบ่นี่มันเป็นอย่างนี้นะ ยอด โอ้ย <laughs> ฉันตื่นใบมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ กินแล้วเห็นผลเลย เห็นผลเธอเดียวเลย
จวดเลยว่ะ
อย่าให้ฉันพูดเลย
ขับถ่ายสะดวกเนาะ
เออ โอ้ยอยู่ทางลุ่มคุณแห่งไร่มันมีทางไปก็ นี่ อันนั้นเป็นกองขั่วเนาะ ไปมองนั่นอ่ะบูแมนเตียนะเออ น้ำสารขึ้นมือนี้ ฝนตกสองมือละ มันมีทางลง อันนี้จะลงไปฮอดแม่น้ำสารเลยเนาะ บ่ได้บอกไอ้ปอมเก็บอยู่อัน เฮือนเอ้ยเวียงเนาะ ให้อีลานะ จะไว้ แถวนี้ก็เป็นแถวกองขัวเนาะทุกคน อันนั้นก็เป็นน้ำสาร อันนี้ก็เป็นขัวแม่น้ำสารเนาะ ที่เราเที่ยวไปตลาดเที่ยวไป ในเมือง ช่วงนี้ก็น้ำสารคืนแด่เพราะว่าฝนก็ตก
ฝนตกงามมาลูกบอย
ตกเมื่อคืนนี่ดิ บ่เห็นวะ เอ้ยตัวเองนอนหลับเนาะ
แม่
<laughs> เน็ก
หมูน้อยเด้
สมอลเน็กกันละ
หมูใหญ่บิ๊กเน็ก
ตอนนี้ อากาศดีอยู่เนาะอากาศดีเนาะอยู่นี่เนาะ
อันใบไม้ก็เขียวเด้เบิ่งแล้วแบบสบายจ้ะ
เออ อากาศดีเนาะฮ้อนก็
อากาศดีดีแต่ฮ้อนนิดนึงเนาะว่า
เอาไหม
เออว่าละกะ
ปานใช่เอาไม่ปาน คนที่แบบอยู่แต่ในเมืองบ่เห็นภูเห็นผาให้เพิ่นเห็นเดี๋ยวนี้คือสิสบายตาเนาะ
เออ
เพิ่นจังแบบบอกเขาว่าไปถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งแด่เนาะ แต่เฮาเบิ่งเฮาก็ยังคักเองเนาะขนาดว่าเห็นตลอดนะ
ดอกไม้ก่อน
ฮะ
ดอกไม้เนาะ โอ้โอ้โอ้
เอา <laughs> กิ้งเหรอคุณซะ
ไปซ่อนอายุท่าบ้านเฮาเด้อ
ป่านอยากไปเกิดอะไรได้ป่าน
เออมันเป็นห้อง
เด็กน้อยมาเบิ่ง
ข้าเจ้าจะขึ้นนี่ นี่ก็
<laughs>
มันเป็นนี่มันห้องเป็นจังซี่
บ่อนเขาเจ้า ลงยามแล้งอันนี้ยามฝนมันลงบ่ได้
ตึ๊บ
บ่อห้องระบายน้ำเข้าก่อนนี้
มันเป็นห้องเป็นจังซี่อันนี้เราเป็นโหนเป็นจังซี่น่ะ นี่เป็นจังซี่
อยู่กองขวดน้ำสารเนาะบ่นั้นก็จะเป็นอันเจ้าเฮ็ด สวนเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ปลูกผักขาย โอ้ยนี่
คอยเด้อ ดอกไม้นะแต่บอก
<laughs> ดอกไม้ธรรมชาติเจ้า
ดอกไม้หยัง
ดอกไม้ธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไป ลองไปเบิ่งอยู่หันเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่เนาะถ้ามีเราก็จะขอเพิ่นเก็บเอาเนาะ ที่ได้สำเร็จละ
ได้สำนี้มันก็ไปซอกผักมาใส่ไปดีซุป อยู่บ้านเฮาก็ออกบอลนึงที่เฮาเคยไปเก็บเทื่อนึงละ เป็นว่าเด็กน้อยนี่มาอย่างนี้
ย่าน
สั่งไปมา
กำลังสิเว้าย่านแต่มา
บ่ได้ไปปลูกเนาะมาเลย นี่สองยอดคือกับแม่แล้วบ่ มันเห็นหอยเห็ดก็จะไปเอาไปกิน
ป้าอีพีวิวดีขนาดเนาะ
อู้ยอดใหญ่เด้นี่ นี่ยอดใหญ่ ยิ่งแม่ว่ะ
หญิงแม่อย่ามาอย่าละ
จวดจุ๋มลง
พูน11เดียวเด้อ
นี่แหละ จุ๋มมีคนไปซอกอยู่สิเดี๋ยวไปลัดอายุทาบ้านของคุณวะ
<laughs> โอ้หลายอยู่เด้อ
มันเป็นยอดใหญ่บ่ ยอดตั้ม มันทึกแด้พี่บอก
มันถึกแดดแล้วมันดำสิบ่ะ
อ๋อมันแข็งแรงเลยมันบ่อ้ว
นี่เนาะเป็นลักษณะในนี้เนาะ
ยอดเนาะ
เนาะ
มันเฮีย
นี่เนาะ
ยิ่งแม่ว่ายิ่งไหน
เมื่อไหร่จะมา มันค่ำแล้ว ตัวนี้แม่นขัวอันทางไปตลาดเนาะทุกคน
ผักตัวนี้มันเกิดจากธรรมชาติแต่บ่แม่นผู้ใด
มันมักอยู่บ้านอัน
ซุ่มๆจังเลยเนาะ เอาไปปลูกนี่จักสิขึ้นอยู่บ่ โอ้ยปลูกนี่ก็งามขนาด
โอ้ มุมนี้สวยมากเลยค่ะ
ใส่หูงาม
นี่นะทุกคน
เออเนาะงามแล้วก็
เนินมากเลยค่ะ อยู่กล้องมันคือว่าบุสูงไปเลยเนาะ ตัวจริงนี่สูงกว่านี้ เนี่ย
ได้แล้วเฮานะ นี่ พอซุปอยู่คาบหนึ่งแล้วเราก็ไปเก็บผักอันมันยุมะยะใส่
ได้อยู่ก็ดี
ไป
อืม
ไป
ไป
เก็บผักกันไปที่ตู้ดิ ตอนนี้เราไปเก็บผักมาแล้วเนาะนี่เนาะ พอดีซุป พอดีได้ซุปหนึ่ง ยอดผักอันนี้มันจะบ่มีใบลายเลยมันจะมีแบบเป็นยอดเรียวๆเลยสลายนะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ แบบ ใบใหญ่มันบ่ค่อยมีมีแต่ใบน้อยๆอ่อนๆนี่ พอดีได้ซุปหนึ่งเนาะ ไปเก็บ3คนน้องลี่น้องปานดาว ชีเอาไว้ซุปกินแรงเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรถกับซี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 4 โมงแรงแล้วเนาะทุกคนจังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้อง Lodjana Longxan ได้ด้วยเนาะทุกคนจังใดก็ติดตามช่องน้องลี่แล้วก็ช่องน้องรถไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนจังใดก็ขอบใจ FPPFC ทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็อวยพรวันเกิดน้องรถเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย